สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็นความรักราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ นะคะ วันที่ราศีกุมภ์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตก แต่รับชมควบคู่ได้ค่ะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ควบคู่รับชมควบคู่ได้นะคะที่รักทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์แบบไทยตะวันตก แต่ว่าคุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ Facebook Instagram อยู่ใต้คลิปค่ะที่รัก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากความรักที่เป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นนะคะสำหรับราศีกุมภ์ค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ เอาละ Energy ตัวคุณตอนนี้เป็น Hangman นะ ขอดูใครคนนั้นของคุณหน่อย Three of Cups เอาละ Empress เอาละค่ะ Eight of Swords ขออีกหนึ่งใบค่ะ The Fool สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะ เอาล่ะ Six of Swords Justice อืมอืม คู่ที่เป็นประเด็นนะ บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการรอเอกสารเรื่องการหย่าก็เป็นไปได้สำหรับบางท่าน ตัวคุณในเวลานี้เนี่ยเป็นแฮงแมนนะ คุณใช้เวลาเยียวยา แล้วก็ในเวลานี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณทำใจยอมรับได้หมดแล้วว่า ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณก็จะไม่ take action อะไรใดๆ แล้วก็ไม่ offer คือไม่พยายามที่จะยื้อยุดเขาเอาไว้ในชีวิตของคุณอ่ะ เป็นประมาณนี้ ตัวเขาเป็น Three of Cups ในเวลานี้เขาก็อาจจะมีใครบางคนอยู่ในชีวิตก็ได้นะคะ หรือ Energy ออกมาเป็น Third Party ฝั่งเขาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าครอบครัวคนรอบข้างนะ อาจจะมีส่วนด้วยก็เป็นไปได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็อาจจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาขึ้นมา ทีนี้ Energy เป็น Empress นะคะ และ Page of Swords เหมือนในเวลานี้ต่างฝ่ายต่างรอดูสถานการณ์ว่าจะให้มันจบลงยังไงเนาะ ตัวเขาเนี่ยผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ยมันจะมีการ take action ในการในเรื่องของการพูดคุย เขายังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตอยู่นะ เพราะเขาเป็น Three of Cups แต่ในขณะเดียวกัน อืม Energy Empress มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีลูกด้วยกันสำหรับบางท่าน อาจจะมีบุตรด้วยกันสำหรับบางท่าน อาจจำเป็นจะต้องมีข้อตกลงเรื่องบุตรเรื่องครอบครัวแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้ แต่อีกขณะหนึ่งอะนะ อีกอีกทางหนึ่งก็คือว่าเขาอยากที่จะมีคุณไว้ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณคือคนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขา หรืออาจจะสลับกันก็ได้ แต่ Energy มาจากฝั่งเขานะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ Page of Swords ออกมาบอกว่า เอ่อ เขาอยากที่จะ take action แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเวลาของนิ่ง รอดูสถานการณ์ เขาอาจจะ spy คุณส่องคุณใน Facebook เพื่อดูท่าทีว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะสามารถพูดคุยกันต่อได้ไหม แต่จริงๆมันมีเรื่องของการเจรจาเรื่องเอกสาร เรื่องการหย่าเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยสำหรับบางท่านนะคะ คุณรอคุณอยากที่ให้มันจบ แต่เหมือนกับว่าเขาจะยังไม่จบง่ายๆ ทีนี้ Justice ออกมาบอกว่านะคะ ในช่วงเวลาเนี้ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ตาม นะคามานะคะ เรื่องราวของการกระทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ในเวลานี้เขาก็ได้รับบทเรียนตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเขาฟังคนรอบข้างแล้วก็ปล่อยให้คุณต้องอยู่คนเดียวนะ ตัวเขาเองก็ในเวลานี้ก็ไม่ได้รู้สึกดีสักเท่าไหร่หรอกนะ เขาอาจจะไม่กล้ากลับมา เพราะว่าเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธด้วยนะ สำหรับบางท่าน บางท่านมีเกณฑ์เรื่องรอคอยเรื่องเอกสาร เรื่องเอกสารเกี่ยวกับบุตร เอกสารทางด้านการเงิน เอกสารทางด้านการหย่า คุณต้องการแค่นี้แหละนะ แต่ตัวเขาอ่ะอาจจะดึงเกมออกไป เพราะเขาอยากที่จะเจรจาหรือว่าอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะ เอเจออกมาบอกว่า The Fool ค่ะ คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ และตัวเขามีเกณฑ์ว่าจะติดต่อกลับมา อยากที่จะพยายามมีคุณไว้ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ย เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อได้ได้ยากสำหรับคุณนะ คุณมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว แล้วคุณก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่มากกว่า นี่เป็นความรู้สึกคุณนะ แต่ในขณะเดียวกันเขาเองนะ การกลับมาเขาก็อยากที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองค่ะ เป็น The Tower และ Death คือเขาก็อยาก transform ตัวเขาเองให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทีนี้นะ Energy มันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสไหม ถ้าถ้าเขาดีนะคะ ถ้าเขากลับมาแล้วดีวันดีคืนนะ แล้วก็เป็นคนที่น่ารักสำหรับคุณก็ คุณก็สามารถไปต่อได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อย ขอคำแนะนำนะคะ จาก Romance Angel ขอคำแนะนำจาก Romance Angel สำหรับราศีกุมภ์ คู่ที่เป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้นะ อาระ attraction นะ คุณจะต้องพยายามดึงดูดแต่สิ่งที่คุณต้องการเข้าในชีวิตเท่านั้น และมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะดึงดูดรักครั้งใหม่หรือว่า relationship new relationship ใหม่ๆเข้ามา เพราะว่า energy playful ขึ้นนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเริ่มสานสัมพันธ์กับใครใหม่ๆด้วยก็เป็นไปได้ เอาล่ะ energy ออกมาบอกว่า no ค่ะนะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาตัวคุณก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่ได้ opportunity ผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ย energy ของ Angel ออกมาบอกว่า ถ้ามีโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะเริ่มต้น กับสถานะความสัมพันธ์ครั้งนี้ energy ออกมาบอกว่าในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมแน่ๆ ที่จะรื้อฟื้นพูดคุยหรือว่าเขาจะกลับมา มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาพูดคุย แต่ผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณจะเริ่มต้นใหม่มากกว่านะ ถ้าเขากลับมาแล้วดีนะคะ เอจีก็ออกมาบอกว่าก็สามารถให้โอกาสได้ แต่ no ในที่นี้หมายถึงไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะโดดลงไปในความสัมพันธ์เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอคำแนะนำจาก Universe สักนิดหนึ่งเกี่ยวกับ Future Love นะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ คุณจะต้องพยายามนะคะ คือเอาอย่างนี้ Energy เนี้ยออกมาบอกว่ามันยังมีเรื่องราวของการโกหก เรื่องราวของการหลอกลวง หลอกตัวเอง หลอกความรู้สึก หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ประมาณว่า deception นั่นแหละ ดังนั้น คุณจะดึงดูดใครใหม่ๆเข้ามา ใช่ แต่คุณจะต้องพิจารณาดูด้วยนะว่าใครใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ดีพอแล้วก็เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณหรือยัง หรือถ้าคนที่เป็นประเด็นจะกลับเข้ามา คุณจะต้องดูให้แน่ใจ make sure นะว่ากลับมาในลักษณะที่มีความจริงแล้วก็จริงใจให้กับคุณเท่านั้นนะ เอาละคำแนะนำจาก Universe ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดนะคะ เรื่องราวต่างๆที่คุณเผชิญอยู่ มันต้องมีเวลาสิ้นสุดลงนะ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้ แต่ในวันข้างหน้านะคะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าฟ้าหลังฝนนะมันสวยเสมอนะคะ แล้วคุณก็จะได้พบประตูบานใหม่นะคะ ที่เป็นประตูทางที่มันไปสู่หนทางที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักแล้วก็ทุกๆเรื่องสำหรับคุณนะ เอาละมาถึงคนโสดบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะ คนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอทราบความรักคนโสดราศีกุมค่ะ ความรักคนโสดราศีกุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เอาละได้แล้ว ออกมาเป็น Ace of Wands ในช่วงเวลานี้เหมือนคุณอาจจะต้องอยู่ในโลกโซเชียลเยอะหน่อย ไหนดูซิเอาละ Ten of Cups แล้วคุณก็อาจจะได้เจอใครคนนั้นนะคะ ผ่านทางคนรอบข้างครอบครัวค่ะ หรือเพื่อนร่วมงานนะ เพราะ Energy ออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้พบรักผ่านทางครอบครัวเพื่อนร่วมงานไหนดูต่อหน่อย ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ Energy Two of Cups ขึ้นเลย เอาละ Energy ด้านหลังเป็น Hierophant และ Six of Wands ว้าว <laughs> คนโสดราศีกุม เอาละคุณจะได้เจอ soulmate สมดังใจนะ หลังจากที่เฝ้ารอคอยมานานนะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่คนในครอบครัวคุณชอบด้วยล่ะนะ อาจจะรู้จักมาก่อนด้วยซ้ำ หรืออาจจะพบเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือคนรอบข้างอ่ะ กลุ่มเพื่อนใน Facebook นะ เห็นกันไปเห็นกันมา ไลค์กันไปไลค์กันมา อ้าว ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเป็น soulmate ของคุณซะอย่างนั้น จะได้พบเจอประมาณนี้ราศีกุมนะ ทีนี้ Energy ออกมาสวยมากๆเลย มี Four of Wands ด้วย แล้วก็ยังมีนะคะ Energy ออกมาบอกว่าเป็น Energy ของ Twin Flame นะ Energy ออกมาบอกว่าเหมือนคุณอาจจะเคยเจอกันมาก่อนนะ รู้สึกดีแต่เหมือนกับว่าเหตุมีเหตุต้องคลาดกันนะ คลาดเคลื่อนไม่มีโอกาสได้เจอกันอีก อาจจะมีเหตุหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้กลับมาเจอกันใหม่ แต่ไม่ใช่คนรักเก่า ไม่ใช่คนที่เคยรักนะ เป็นคนที่เคยรู้สึกดีหรือเขาหรือเขาเคยเจอคุณแล้วรู้สึกชอบ แต่ไม่ได้บอกคุณ ถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นคุณจะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ หรือคนรอบข้างนะ อาจจะกลุ่มเพื่อนกลุ่มไลน์นะ ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะ แรนดอม แล้วก็มาพบเจอกันนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยได้ หรือเป็นคนที่อยู่ไกลกัน เป็นคนที่อายุห่างจากคุณเยอะนะ อายุมากทีเดียวแหละ แล้วก็เป็นคนธรรมะธรรมโมนะ ชอบทำบุญเข้าวัดเข้าวาประมาณนี้ เป็นคนที่มองหาความสัมพันธ์แบบชนิดที่เรียกว่า ซีเรียสค่ะ ต้องการความสัมพันธ์แบบที่มี commitment แล้วก็ในเรื่องของการแต่งงานด้วย Six of Wands ออกมาบอกว่าถ้าคุณได้เจอคนคนนี้บอกเลยว่า successful ละ ถ้ามองหาคู่ชีวิตแล้วก็เดือนนี้นะคะ เดือนที่จะถึงเนี้ยนะคะ มิถุนายนเนี่ย น่าที่เป็นเดือนที่ดีที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอใครคนนั้น หรือมีสัญญาณอะไรบางอย่างให้ได้พบเจอคนคนนี้ ยังไงก็ต้องให้เวลาของโชคชะตาหรือ Destiny ทำงานด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กัน Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ดีดออกมาเลยนะ ไหนดูซิอืม getting to know each other เนี่ย บางท่านมองดูเหมือนอาจจะได้เจอเร็วๆนี้แล้วด้วยซ้ำ free yourself แต่คุณอาจจะได้เจอเขาแบบไม่คาดฝัน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ไม่น่าจะชอบเรา แต่ในท้ายที่สุดก็ชอบจริงๆแหละ คุณอาจจะต้องพยายามนะคะ ดึงตัวเองออกจากความรู้สึกเดิมๆ กล้าๆกลัวๆเนาะ ความที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ หรือในบางท่านในเวลานี้คุณมีความรู้สึกว่าเรามีโอกาสจะได้เจอไหมรักครั้งใหม่นะ ปลดปล่อยตัวเองมีความเชื่อนะคะ ว่าจริงๆแล้วตัวคุณก็น่ารัก แล้วก็มีใครบางคนน่ะรักแล้วก็แอบชอบคุณอยู่ด้วยก็เป็นไปได้นะ ไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้ทันทีที่ได้เจอคุณเขาแอบชอบคุณ และคนคนนี้นะเขาเข้ากับครอบครัวคุณได้ดีทีเดียว Archangel อยากจะบอกอะไรคะ Archangel ขอคำตอบหนึ่งใบค่ะ เอาเราได้แล้ว Recover Energy ออกมาเป็น Forgiveness อืม ราศีกุมคุณต้องรู้จักให้อภัยตัวคุณเองบ้างนะ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเปิดใจให้เรื่องราวความรักที่ผ่านมาสักเท่าไหร่ ให้อภัยตัวเองและก้าวต่อไปได้แล้ว เพราะ Re- Recovery นะคะ ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดนะ โชคชะตาจะนำพาให้คุณได้เจอใครคนนั้นคนที่ใช่ของคุณเร็วๆนี้นะ แล้วก็อาจจะมาจากคนรอบข้างนี่แหละค่ะ หรือคนที่คุณเคยเจอกันมาก่อนนี่แหละนะคะ คำแนะนำจาก Universe มีอะไรอยากจะบอก โอเค อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกที่คุณจะได้เจอ Energy Release Negative นะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องมองตัวคุณเองในแง่ดีบ้างนะ ทำไมต้องซ้ำเติมตัวเองด้วยการคิดว่าคุณจะไม่มีวันได้พบรักแท้ คุณมีสิทธิ์ได้พบใครคนนั้นของคุณนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Energy ธาตุน้ำเหมือนกันนะที่คุณจะได้เจอนะ Stillness ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่แล้ว และไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังคงคู่ควรกับรักที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ เอาล่ะ มาถึงคู่ที่ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกัน คู่ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนคุยไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ ขอทราบคนคุย สถานะไม่ชัดเจน ราศีกุมค่ะ The Lover Six of Wands โอเคค่ะ The Lover Six of Wands Five of Cups King of Pentacles Judgment และ Five of Wands คู่ที่ ไม่ชัดเจนมีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะมันเหมือนกับว่าไปไปมามาอยู่สักระยะหนึ่งนะ on and off นะไปไปมามาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการ fighting เรื่องของอารมณ์ เรื่องของการใช้คำพูด เรื่องการหึงหวงด้วยสำหรับบางท่านนะคะ เอออารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึก negative กับความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลานี้พอสมควรทีเดียว นะคะ ทีนี้ energy ตัวคุณเป็น the lover คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเป็นภาพสะท้อนในตัวตนของคุณเหมือนกันว่า เอ๊ะตกลงเราทำอะไรไม่ดีไปหรือเปล่า เรามีอะไรบกพร่องไปตรงไหนทำไมนะ คนคนนี้เขาถึงได้ไม่ชัดเจนกับคุณหรือคนที่คุณชอบนะถึงได้ไม่ชัดเจนกับคุณสักทีนะคำตอบง่ายมากก็คือว่าเขายังมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกประทับใจ อาจจะเกิดจากความระแวงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วมันทำให้ต้องเถียงกันตลอดเวลาด้วยนะ อืม ทีนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนจะสุด แต่ไม่สุด เพราะว่ามันเป็น Five อ่ามันเป็น Six of Wands แล้วก็มันเป็น Five of Cups มันเหมือนจะสุดแต่ไม่สุดนะ เหมือนจะดีแล้วอยู่ๆก็นิ่งไปนะ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยใช้คำพูดกันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกผิดกับการกระทำและคำพูดเหมือนกันนะ แต่บทสรุปออกมาบอกว่ามันก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ มันยังมีความหวังต่อเมื่อทั้งคู่จะต้องให้เวลากันและกันในการที่จะเรียนรู้และเติบโตนะคะ King of Pentacles คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหรือธาตุไฟด้วยก็เป็นไปได้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ความชัดเจนในระดับคู่รักยังมาไม่ถึงค่ะ แล้วก็ความชัดเจนในระดับที่เขาจะ offer คุณก็ยังมาไม่ถึง ตอนนี้นะคะ อยู่ในสถานที่เขาสถานการณ์ที่เขาต้องการดูให้แน่ใจว่าคุณคือคนที่ใช่หรือเปล่า แม้ว่าคุณจะชอบเขามากแค่ไหน แต่มองดูตัวคุณเองก็เหมือนกับมีคนคุยด้วยเหมือนกัน หรืออาจจะสลับกันนะ แต่คุณรู้สึกชอบเขามากๆแหละนะนี่เอจี้ออกมาบอกว่าตัวเขาจะค่อยๆดูสถานการณ์ความเป็นไปได้ในความรักความสัมพันธ์ก่อน คนคนนี้ถ้าไม่แน่ใจจริงๆ ก็ยังจะไม่เปิดเผยความรู้สึก และในความสัมพันธ์ครั้งนี้ความชัดเจนมันก็จะเข้ามาค่อนข้างที่จะช้าสักนิดหนึ่ง ไม่นิดละก็สามเดือนขึ้นไปแล้วกันเนาะ เราไม่ปลอบใจกันนะ บอกเพื่อให้รู้ให้เตรียมตัวเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กัน แต่ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ขัดการติดต่อสื่อสารนะ สำหรับคู่ที่ไม่ชัดเจน Romance Angel อยากจะบอกอะไร ขอคำแนะนำจาก Romance Angel ค่ะ เอาละ Children บางท่านอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุไล่เลี่ยกันนะ แล้วก็ความสัมพันธ์นับจากนี้บอกแล้วว่าให้อ่า ยังอยู่ในสถานะของคนพิเศษหรือเป็นเพื่อนคนพิเศษอยู่นะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกไม่สบายใจกังวลกับคำพูดหรือการกระทำอะไรนะ สิ่งอย่างแรกที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องเรียนรู้จากการกระทำนั้น แล้วก็ให้อภัย แต่ถ้าเขาทำอะไรให้รู้ให้คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวคุณนะคะ คุณก็ต้องให้อภัยตัวคุณเองอีกนั่นแหละนะ ที่เอ่อเหมือนกับว่าคุณก็อาจจะมีสถานการณ์หรือว่าเข้าอยู่ในสถานการณ์หรือไปอยู่อยู่ในสถานะกับคนที่เขาอาจจะเอ่อเหมือนกับว่ายังมีอะไรบางอย่างในตัวคุณที่เขายังไม่ยังไม่อยากที่จะชัดเจนมากมายนะนะแล้วก็ให้อภัยในสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกแย่ประมาณว่าโอเคไม่เป็นไรนั้นฉันก็ move on ต่อไปได้ใช้ชีวิตของฉันแบบนี้ได้ก็เป็นเพื่อนกันได้ประมาณนี้นะขอให้คิดแนวแนวนี้ไว้ก่อนนะคิดบวกในเชิงความเป็นจริงอะนะคะทีละ เอาล่ะ Ask Angel อยากจะบอกอะไร Yes ค่ะนะสิ่งใดๆก็ตามที่คุณต้องการคุณมีความคาดหวังเรื่องความรัก และคุณอยากที่จะมีความรักที่ดีเอจี้ออกมาบอกว่า yes คุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาต่อไปมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่อย่างที่ผู้อ่านบอกคุณจะต้องเรียนรู้เติบโตนะจากความรักความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความสัมพันธ์จะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็ต้องพยายามไม่ผลักตัวเองหรือว่าผลักดันคนที่คุณคุยด้วยนะเข้าไปสู่ดราม่าของ commitment เกินไปดราม่า commitment หมายถึงอยากจะ commit เร็วอยากจะให้เขาเอาใจเราเหลือเกินอยากไอ้นู่นอยากไอ้นี่ประมาณนี้ทำไมให้ไปแล้วให้เขาให้กลับมาไม่เท่าก็เราไปให้เขาเองเขาไม่ได้ขอให้เท่าๆกับที่เขาให้เราสิคะนะแล้วในทุกๆวันความชัดเจนมันจะพัฒนาจากการพูดคุยในแต่ละวันนะคะ เอาล่ะ ขอคำแนะนำจาก Universe หน่อย อู้ออกมาสองใบไม่เอา ขอใหม่ ขอคำแนะนำค่ะ มาแล้วบางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกัน A time to give later than take ค่ะใช่ค่ะ บางครั้งอะไรปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไปก่อน ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเครียด ถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นอย่างใจเราหรือมันยังมาไม่ถึงปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา แล้วก็ทำชีวิตของตัวเราเองให้ดีที่สุด เขาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นอะไรกับเรามากมายนัก ใช่ไหมคะ เราไปอินกับเขาเรื่องอะไรหาเหตุผลให้ได้ด้วยนะคะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่าบางทีคุณอาจจะต้องหาสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองบ้างนะ ออกไปท่องเที่ยวทำสิ่งดีๆนะ ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ไกลเราก็อาจจะเข้าเว็บไซต์นะ เกี่ยวกับอะไรบางอย่างอาสาจิตอาสาอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเออชีวิตมันก็มีเรื่องอะไรมากกว่าแค่เรื่องเอ่อความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เอาละมาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบความรักคนมีคู่ราศีกุมภ์ที่ไม่ได้มีประเด็นนะ ดูซิว่ามีอะไรต้องเตรียมตัวบ้าง เป็น Hermit ช่วงนี้สถานการณ์นิ่งๆนะคุณก็รู้สึกว่าก็โอเคสบายๆดีนะ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากไปทำบุญเยอะหน่อย Seven of Autumn เอ่อในเวลานี้เขาทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปที่เรื่องงานเรื่องเงินจริงๆนะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินได้นะคะ เอาละ Energy ออกมาเป็น Six of Summer ค่ะ ในช่วงเวลานี้ไปจนถึงสิ้นปีผู้อ่านมองดูบางท่านอาจจะมีข่าวดีนะ เอาละ Nine of Spring Energy ด้านหลัง โอเคค่ะ ผู้อ่านมองดูบางท่านบางคู่นะ เหมือนมีการวางแผนอนาคตร่วมกันไว้แล้วล่ะนะ เท่าที่ผู้อ่านมองดูเนาะ มีการวางแผนเรื่องอนาคตเรื่องการสร้างครอบครัวสำหรับบางท่านนะ เดจี้ออกมาบอกว่าอาจจะต้องรอไปจนถึงช่วงปลายปีก่อน ในเวลานี้ตัวคุณก็รู้สึกโอเคในความสัมพันธ์ดีก็นิ่งๆ ไม่มีอะไรให้หวือหวาหรือว่าไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวล ส่วนตัวเขาเองเนี่ยทุ่มเทเวลาในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ อาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือธาตุน้ำก็เป็นไปได้นะ หรือธาตุลมที่คุณจะได้เจอนะ เอจี้ออกมาบอกว่าไม่ต้องเครียดเรื่องว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันจะมาถึงเมื่อไหร่ ยังไงมันมาถึงแน่นะ แต่มันอาจจะเป็นช่วงปลายปี ช่วงปลายปีนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณนะ หรือคุณอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเข้ามาด้วยนะคะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเออคุณมองเห็นอนาคตกับคนคนนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ Nine of Spring ออกมาบอกว่าในช่วงนี้ Energy ระหว่างคุณกับเขาเป็นช่วงเอ่อเรียนรู้ดูใจดูความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆก่อน มองดูอนาคตวันข้างหน้า แต่ก็เริ่มมองอนาคตกันไปถึงวันข้างหน้าค่อนข้างเยอะ คือเริ่มมองไกลในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะ ถามว่าจะมีข่าวดีไหม บางคู่อาจจะมีข่าวดีในช่วงปลายปีนี้นะคะ โดยรวมแล้วความรักอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าชีพจรปกติ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ดังนั้นก็สบายใจได้ค่ะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันหน่อยนะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอก เอาล่ะ Calling in your soulmate คุณทั้งคู่เนี่ยเหมือนดึงดูดกันแล้วเหมือนคุณก็ภาวนาให้ได้เจอคนคนนี้แล้วล่ะ ความรักระหว่างคุณกับเขาคุณรู้สึกว่ามันสบายใจดีจัง ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล เอจี้มาบอกว่าไปต่อได้เลย express your love go ahead ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องนะคะทำให้ความรักครั้งนี้นะคะ มันไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างที่คุณทั้งคู่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ คือไปต่อได้นั่นเองแหละนะ Archangel เนี่ยจะบอกอะไรคะ Opportunity ค่ะนะ คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีข่าวดีหรืออาจจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของการสร้างรายได้ ที่จะทำให้อนาคตความรักของคุณทั้งคู่มันเป็นไปในทิศทางที่ดี เอเจบอกว่า yes นะ คุณอยากรู้ว่าคนนี้เป็น soulmate ใช่ไหม หรือว่าอนาคตวันข้างหน้าจะได้แต่งงานไหม เอจี้ออกมาบอกว่า yes คุณจะมีโอกาสและข่าวดีทางด้านการงานการเงินร่วมกันนะ บางท่านอาจจะมีธุรกิจร่วมกัน แล้วก็พอสร้างทำกันไปแล้วก็รวยขึ้นมานะ อาจจะมีข่าวดีช่วงปลายปีด้วยนะคะ เอจี้ออกมาบอกว่าให้มุ่งมั่นนะคะในสิ่งที่คุณต้องการเอาไว้ ให้มุ่งมั่นและชัดเจนในความเป็นตัวตนของคุณเอาไว้นะ ให้มุ่งมั่นแล้วก็พยายามนะคะ สร้างความฝันระหว่างคุณกับเขาร่วมกันต่อไป เหมือนคุณทั้งคู่บางท่านนะนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของธุรกิจร่วมกันนะ เอจี้ออกมาประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะ Universe ออกมาบอกว่า going forward ค่ะ เดินทางต่อไปมุ่งไปข้างหน้านะคะ เพราะเห็นไหมคะว่าปลายทางความสำเร็จระหว่างคุณกับคู่ของคุณก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะ ดีใจด้วยจริงๆ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ